โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สลับเกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับหลายๆคนก็ชื่นชอบเกมใหม่ใช่ไหมวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมใหม่ประจำสัปดาห์มาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมใหม่อยู่แล้ว แล้วก็มองหาเกมใหม่ประจำสัปดาห์อยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆเลยว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยเราก็มาอยู่สลับเกม PC ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dicefolk นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องเป็นนักผจญภัยนะครับเดินทางออกท่องโลกกว้างนะครับแล้วก็ต่อสู้กับเหล่า monster ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีการจัดทีมของ monster ของตัวละครของเราอีกด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีความผสม roguelite RPG เข้าไปด้วยก็คือถ้าเราเล่นจบด่านในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีการอัพตัวของ skill ให้แก่ monster ของเราได้ด้วยกราฟิกภายในตัวเกมนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นก่อนนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยลองเล่นก่อนนะครับถ้าเราสนใจหรือว่าอยากจะเล่นต่อเนี่ยก็สามารถซื้อต่อกันได้นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะเกมต่อมาก็ยังคงเป็นเกม PC ที่ลงให้บนมือถืออีกนะฮะอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Union of Gnomes นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว RPG ผสมแนว Turn Based ผสมแนวการ์ดเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวเกมมันจะมีในเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยได้รับบทเป็นคนแคระนะครับแต่ว่าคนแคระเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเป็นศัตรูกับสโนไวท์นะอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมกันกับสโนไวท์นะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็คือเราเนี่ยจะต้องไปกำจัดสโนไวท์ให้ได้แล้วก็การกำจัดเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบลูกน้องของสโนไวท์เนี่ยให้เรากำจัดระหว่างทางด้วยตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมการ์ดเนาะมันก็จะมีการ์ดให้เราได้เลือกใช้งานกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการ์ดป้องกันการ์ดฟื้นฟูหรือว่าจะเป็นการ์ดโจมตีก็มีให้เราได้ใช้งานกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยจะเป็นแนว 2D เลยนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะแนว Tower Defense หรือว่าแนวปกป้องฐานกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า ResQRush นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวปกป้องฐานที่จะเป็นเกมแนวทหารยิงกันนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องจัดทีมทหารนะครับเพื่อต่อสู้กับฝั่งศัตรูที่จะมาบุกเมืองของเราหรือว่ามาบุกเมืองบุกฐานทัพของเรา นั่นเองนะครับตัวเกมนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เราเนี่ยยังสามารถจัดทีมตัวละครได้ด้วยจัดทีมทหารของเราให้แข็งแกร่งขึ้นก็ได้เพราะว่าตัวทหารของเขาภายในตัวเกมเนี่ยมันก็มีให้เราได้เลือกจัดทีมกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสามารถจัดทีมได้มากถึง 6 คนเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆเนาะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันเยอะจนเกินไปนะครับตัวเกมก็เอาไว้เล่นชิวๆได้นะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวผจญภัยแล้วก็เอาไปเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ย ค่อนข้างที่สวยเนาะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า BrambleBound Action Adventure นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้ากระต่ายนะครับที่จะเข้าไปทะลุมิตินะครับทะลุมิติไปในดินแดนที่เราไม่รู้จักแล้วเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่อยู่ในมิตินั้นให้ได้นะตัวเกมเป็นเกมที่เอาไว้เล่นเพลินๆได้นะตัวเกมอาจจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรให้เราได้ติดตามมากมายแค่เราเนี่ยลงไปบู๊ลงไปผจญภัยก็พอนะครับในเรื่องของงานภาพของตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับเป็น 3D นะครับแล้วก็เป็นภาพมุมมองบุคคลที่3นะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว MMORPG กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Hunter Origin นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Hunter Origin เนี่ยมันจะเป็นเกม MMORPG ที่เป็นภาพแนวบล็อกหน่อยนะครับแล้วก็การเล่นของตัวเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงซึ่งตัวเกม MMORPG เนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือพวกคลาสหรือว่าพวกอาชีพต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันซึ่งอาชีพภายในตัวเกมเนี่ยมันก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวของ status เพิ่มเติมได้หลากหลายสายมากๆเลยก็คือเราเนี่ยสามารถ อัปเกรดสายของเราได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับมีการตกแต่งมีการอัปเกรดตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับส่วนไอเทมต่างๆเราก็สามารถสวมใส่ได้เหมือนกันสามารถขี่ไดโนเสาร์ได้หรือว่าเราเนี่ยสามารถพูดคุยกับผู้เล่นก็ได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนววอลเลย์บอลกันบ้างนะครับหรือว่าเกมแนวกีฬากันบ้างเนาะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Volleyball Girl นั่นเองนะครับก็คือเกมวอลเลย์บอลที่เราเนี่ยจะต้องเล่นแข่งวอลเลย์บอลเนี่ยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นแบบสนุกสนานเลยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยใช้ให้เราเนี่ยได้ทั้งการเสิร์ฟตบตีหรือว่าจะเป็นการตบแรงๆก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีความแฟนตาซีอยู่ภายในตัวตัวเกมเนี่ยมันอาจจะเดินขยับไม่ได้เองเพราะว่า ตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นหนักไปทางการกดรับกดตรีกดบล็อกซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็งานภาพของตัวเกมมันจะเป็นแนวอนิเมะเลยนะครับแล้วก็ตัวภาพเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามระดับหนึ่งนะแล้วก็ภาพมองด้านข้างนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม PC ที่ลงให้บนมือถือกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Variant Arena นั่นเองนะครับหรือว่าเกมแนวสไตล์โปเกมอนนั่นแหละนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องส่ง monster ไปต่อสู้กับศัตรูบนสนามการแข่งขันนะครับแล้วก็ monster ของเราเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งธาตุนะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือกตัวไหนนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับมันก็จะมีการใช้เกจพลังด้วยนะครับแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีแบบค่าพลังที่เราเนี่ยใช้ได้เฉพาะตัวด้วยบางค่าจะใช้1บางค่าจะใช้5เราเนี่ยก็ต้องเลือกให้มันสมดุลหรือว่าเลือกให้ดีๆก่อนที่เราเนี่ยจะตัดสินใจนะเพราะว่าตัวเกมมันเล่นเป็น turn เนาะในเรื่องของงานภาพนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมันจะเป็นแนวสไตล์อนิเมะเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมวางแผนกลยุทธ์แล้วก็บวกผสมแนวปกป้องฐานแล้วก็เป็นแนวแบบไซไฟกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Legend TD Epic Tower Defense นั่นเองนะครับหรือว่าเกมที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องฐานจากเหล่าเอเลี่ยนที่จะมาบุกโลกนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานทัพทหารของเราเนี่ยเพื่อโจมตีเอเลี่ยนไม่เข้ามาในโลกของเราให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆเนาะเราเนี่ยจะต้องแบบเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ด่านแต่ละด่านมันจะมีความยากที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับยิ่งเราเล่นไปด่านที่สูงเท่าไหร่นะครับตัวเอเลี่ยนของเขาเนี่ยมันก็จะมีเอเลี่ยนที่ แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราเนี่ยจะสามารถสร้างได้นะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนรถถังเครื่องบินหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดตัวของอุปกรณ์ต่างๆให้มีความแรงเพิ่มขึ้นระหว่างการเล่นก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันอีกด้วยนะครับงานภาพก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมต่อมาที่เป็นแนว Turn Based สไตล์อนิเมะกันบ้างนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามกันด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Chaos Zero Nightmare นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นธีมที่อยู่ในแบบแนวไซไฟที่เป็นต่อสู้กับเอเลี่ยนอีกเช่นเคยแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นแนวอนิเมะเนาะมันก็จะมีให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับขึ้นอยู่กับเราเนี่ยจะเปิดกาชาปองได้หรือเปล่านะครับแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปมีท่าไม้ตายมีเอฟเฟกต์สวยๆให้เราได้ดูกันในเรื่องของท่าไม้ตายที่ใช้ระหว่างการเล่นเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวสไตล์อนิเมะกันอีกเกมแต่ว่าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว RPG ตะลุยด่านแล้วก็เป็นแนว roguelite ผสมด้วยกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Stella Solar นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่ เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครที่เราเนี่ยจะต้องออกไปต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์นะครับในเมืองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการเปิดกาชาปองเอาตัวละครต่างๆมาให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไประดับหนึ่งในเรื่องของงานภาพก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะมันจะเป็นแนวจิบิจิบิหน่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ภาพมองในการเล่นจะเป็นภาพมองมุมสูงนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนวสยองขวัญแล้วก็ผสมแนวแก้ไขปริศนา แล้วก็เป็นเกม PC ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dear Monster House 2 นั่นเองนะครับ หรือว่าเกมที่เราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากบ้านหลังหนึ่งให้ได้นะครับ ซึ่งบ้านหลังนั้นที่เราเข้าไปอยู่เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะมีความแปลกแล้วก็มีความสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมีสัตว์ต่างๆ ที่ไม่เคยเห็น หรือว่าจะมีสัตว์แปลกๆที่มาดักรอเราอยู่ในห้องเราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ แล้วก็ยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีความหลอนภายในตัวเกมอยู่แล้ว ตัวเกมเนี่ยงานภาพก็ถือว่าทำออกได้ดีนะมันจะเป็นงานภาพงานอาร์ตเลยนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะตัวเกมก็จะมี ภาษาไทยให้เราได้ดูระหว่างการเล่นด้วยกันนะ อ่ะนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวสร้างเมืองผสมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Down Watch Survival นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนายอำเภอที่เราเนี่ยจะต้องดูแลเมืองของเรา ให้อยู่รอดให้ได้จากพวกซอมบี้เนาะก็คือเราเนี่ยจะต้องดูแลทรัพยากรต่างๆ สร้างบ้านนะครับแล้วก็รวมไปถึงการกำจัดซอมบี้ก็ได้เหมือนกัน ยิ่งเราเนี่ยเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับตัวเมืองของเราก็จะมีความใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีผู้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะครับเราก็สามารถต่อสู้กับซอมบี้ได้สบายๆ ตัวเกมเนี่ยครับยังสามารถสู้กับผู้เล่นได้เป็นแบบ PVP ก็ได้เหมือนกัน ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ภาพมองในการเล่นของตัวเกมจะเป็นภาพมองมุมสูงนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมหนึ่งที่เป็นเกมแนวกีฬากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Rugby Nation 2026 นะครับหรือว่าเกมแนวอเมริกันฟุตบอลนั่นแหละนะครับที่เราเนี่ยจะต้องนำพารักบี้เนี่ยไปขว้างใส่ศัตรูฝั่งตรงข้ามให้ได้ ตัวเกมเนี่ยมันก็มีทีมให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะแยะมากมาย มีในเรื่องของสนามให้เราได้ไปแข่งขันกันเยอะเหมือนกัน มีการจัดทีมให้เหมาะสมอีกด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยมันก็จะมีคลาสของตัวละครด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีการอัปเกรด มีการเพิ่มความสามารถให้แก่ตัวละครก็ได้ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาลองเล่นเกมนี้อยู่นะ ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวยิงซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Red Zone นะครับสำหรับ Red Zone เนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ ที่เอาไปเล่นเพลินๆได้นะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นเป็นด่านนะครับแล้วก็ในแต่ละด่านมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยให้เราได้เล่นนานขึ้น แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีอาวุธปืนไม่เยอะนะครับมันเน้นการอัปเกรดอาวุธปืนซะส่วนใหญ่เกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำแล้วก็เป็นเกมที่เอาไว้เล่นชิลๆเล่นเพลินๆได้นะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม PC ที่ลงให้บนมือถือนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Shadow of the Orient นั่นเองนะครับหรือว่าเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้กล้าที่จะต้องออกไปช่วยเหลือเหล่ามนุษย์นี่นะครับจากปีศาจร้ายนะครับตัวเกมนี้ธีมที่แบบเราเนี่ยจะต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆจนถึงกว่าจะถึงบอสนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นเกมที่แบบแนว Pixel Art เนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถใช้อาวุธได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับตัวเกมมีเนื้อเรื่อง แต่ว่าตัวเกมเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายมันเน้นการต่อสู้ซะส่วนใหญ่นะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม